การยืดกล้ามเนื้อเป็นการเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อ และเป็นการทำให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายลง ในระหว่างวันที่เราอยู่ในอิริยาบถท่าเดิมซ้ำๆนานๆ อาจทำให้กล้ามเนื้อมีอาการตึงตัวและมีอาการปวดได้ ดังนั้นการยืดกล้ามเนื้อจึงสามารถลดอาการปวดได้ และสามารถทำได้ในระหว่างวัน และมีประสิทธิภาพหลังจากที่ทำแล้วจะรู้สึกสบายขึ้นมากค่ะ สวัสดีค่ะ ป๊อปพัชรีวัลย์นักกายภาพบำบัดประจำกายคตาคลินิกค่ะ วันนี้ป๊อปจะมาสอนท่ายืดกล้ามเนื้อ 5 ท่านะคะ เหมาะสำหรับคนที่นั่งทำงาน ยืนทำงาน หรือพนักงานออฟฟิศ แต่ว่าบุคคลทั่วไปก็สามารถยืดได้นะคะ เพราะว่าท่ายืดวันนี้ค่ะจะเป็นท่ายืดตั้งแต่คอลงไปเลยนะคะ ถึงขา เป็นท่ายืดทั้งตัว ซึ่งวันนี้ก็เดี๋ยวจะสอนยืดกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อุปกรณ์วันนี้ของเราเพียงชิ้นเดียวนะคะ นี่คือเก้าอี้นะคะ เก้าอี้ที่เราเลือกมานะคะ อันดับแรกเลยต้องไม่มีล้อ เพราะว่าขณะที่เรายืดอะค่ะ มันมีสิทธิ์ที่ถ้ามีล้อมันจะลื่นหรือจะถลายไปนะคะ อันที่2คือเก้าอี้ค่ะ นั่งแล้วเท้าเราต้องสัมผัสกับพื้นไม่ลอยพ้นพื้นนะคะ นี่คือหลักสำคัญเลยค่ะ ท่าที่1นะคะ เป็นท่ายืดคอนะคะ ยืดคอเราอยากยืดข้างไหนให้เอามือข้างนั้นนะคะ จับขอบเก้าอี้ข้างด้านล่างนะคะ พอจับเสร็จปุ๊บเราเอียงคอนะคะ ลักษณะหน้าตรงนะคะ ไม่หมุนไม่หันนะคะ ใช้มืออีกข้างจับศีรษะนะคะ แล้วก็ดึงยืดไปนะคะ เอาเท่าที่ตึงแต่ไม่เจ็บนะคะ ขณะที่ยืดให้นับค้างไว้นะคะ 1-20 วิ พอยืดครบ 20 วิปุ๊บเสร็จปุ๊บกลับมาอย่างนี้นับเป็น1ครั้ง ให้ทำ2ข้างนะคะ แล้วก็ข้างละ 10 ครั้งต่อเซต 3 เซตต่อวันนะคะ ท่าที่2นะคะ เป็นท่ายืดสะบักนะคะ เป็นท่าง่ายๆเลย เอื้อมแขนที่เราอยากยืดมาข้างหน้า แล้วก็ใช้มืออีกข้างหนึ่งนะคะ ดึงแขนข้างที่เราอยากยืดเข้ามาหาตัว เอาแค่เรารู้สึกตึงๆพอนะคะ เหมือนเดิมค่ะ นับค้างไว้ 20 วิ นับเป็น1ครั้ง ทำ10 ครั้งต่อเซต 3 เซตต่อวันนะคะ แล้วเราก็สลับข้างกัน ทำเหมือนกันเลย ต่อไปท่าที่3นะคะ เป็นท่ายืดหลังนะคะ ท่ายืดหลังตัวนี้ก็คือเก้าอี้ที่เรานั่งอะค่ะ เท้าเราจะต้องเหยียบพื้นพอดี เท้าจะต้องไม่ลอยนะคะ และขณะที่ยืดอะค่ะ เราจะให้มือค่ะ ไล่จากขาจากหน้าขาลงไปถึงหน้าแข้ง ลงไปจนแตะถึงพื้น แล้วก็ไปเรื่อยๆนะคะ จนไปถึงจุดที่เราตึงแต่ไม่เจ็บ พอเราถึงจุดที่เราตึงปุ๊บ เราก็ยืดค้างไว้ 20 วิเหมือนเดิมค่ะ ค้างไว้ 20 วิ แล้วก็ขึ้นกลับมานับเป็น1ครั้ง ทำ10 ครั้งต่อเซต 3 เซตต่อวันค่ะ ต่อไปท่าที่4นะคะ เป็นท่ายืดสะโพกนะคะ ท่านี้ก็ให้ขาข้างหนึ่งเท้าเหยียบพื้นเหมือนเดิมนะคะ ข้างไหนที่จะยืดให้ยกขาขึ้นมาไขว้ลักษณะเป็นเลข4อย่างนี้นะคะ หรือไขว่ห้างผู้ชาย แล้วก็ให้เราโน้มตัวไปข้างหน้านะคะ เอาอกให้ชิดกับขากับเข่าให้มากที่สุด เอาไปถึงจุดที่ตึงแต่ไม่เจ็บนะคะยืดอย่างนี้ค้างไว้ 20 วินะคะ นับเป็น1ครั้ง 1 ครั้งต่อเซต 3 เซตต่อวันนะคะ แล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งสลับกันได้เลยค่ะ ต่อไปท่าที่ 5 นะคะ เป็นท่าสุดท้ายแล้ว เป็นท่ายืดน่องนะคะ การยืดน่องง่ายๆค่ะ เริ่มจากเก้าอี้เตี้ยๆก่อนก็ได้สำหรับใครที่รู้สึกว่าเราเป็นคนที่ขาตึงเยอะอะไรอย่างนี้ ยกขาขึ้นนะคะ พาดกับเก้าอี้ แล้วก็โน้มตัวไปข้างหน้าค่ะ ขณะที่โน้มนะคะ ให้กระดกข้อเท้าขึ้น เพื่อเราจะได้รู้สึกตึงที่น่องมากขึ้นนะคะ ยืดไปถ้าใครแตะถึงเท่าไหนก็อยู่เท่านั้น ค้างไว้นะคะ ค้างไว้ 20 วิเหมือนกันนะคะ แล้วก็เอาขึ้นมา นับเป็น 1 ครั้งนะคะ 1 ครั้งต่อเซต 3 เซตต่อวัน ทำอีกข้างได้นะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปสอนยืด 5 ท่านะคะสำหรับวันนี้สามารถนำไปปรับประยุกต์ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ แล้วแต่คนเลยสำหรับใครที่ลองยืดตาม 5 ท่านี้แล้ว แล้วรู้สึกว่าอาการปวดยังคงที่หรือแบบทุเลาลงเล็กน้อยอย่างเงี้ยค่ะ สามารถเข้ามาปรึกษาแพทย์และนักกายภาพบำบัดที่กายคตาคลินิกได้เลยนะคะ